สวัสดีครับคือผมเห็น หลายๆคลิปนะครับ เขางงเรื่องใบกะเพรากับใบโหระพา ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลยนี่คือใบกะเพรานะครับใบต้นมันจะมีขน มีขนอยู่ กลิ่นหอมโอเค ทั้งสองอย่างก็มีกลิ่นหอมที่เหมือนกันอันนี้ใบ แมงลัก ใบแมงลักนี่ถ้าเป็นอีสานเขาเรียกผักอีตู่ เอาไว้แกงอ่อมแกงอะไรแบบนี้นะครับ คือจะมีดอกไม่เหมือนกันอันนี้ดอกสีขาวแต่ถ้าใบโหระพานะจะมีดอกสีม่วง เดี๋ยวภาพต่อไปจะมีครับ นี่ครับอันนี้นี่เป็นใบกะเพราครับมีดอกก็แตกต่างกันมาก แตกต่างกันจริงๆ อันนี้คือโหระพา ดอกมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล ที่กิ่งนี่จะไม่มีขน ซึ่งใบมันจะไปเหมือนกับใบ